สะเทือนวงการบันเทิง นางร้ายดังฟาดแรงเอาสมองประสบการณ์มาวัดกัน อีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดังมากฝีมือโมอมีนา เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลายด้าน และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ใน อินสตาแกรม ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆโพสต์ภาพตัวเอง แต่ที่เด็ดอยู่ที่ข้อความเมื่อมีแคปชั่นว่า ใส่สีชมพูไม่ได้แปลว่าหวานนะคะ เป็นนางร้ายค่ะ ไม่ใช่นางเอก ทำงานไม่ดูมอนิเตอร์ แต่ขอโทษนะคะ อยู่หลังกล้องค่ะ จะให้กำลังใจคนในทีม ต้องเลือกรูปอีกทีหนึ่ง แต่ไม่ได้เลือกนี่คะ มีกฎกติกาไว้ทำไม ช่องโหว่เยอะมาก ไม่โปรเลยนะคะพวกคุณ พอดีเป็นคนใส่ใจแคร์ความรู้สึกคน ใช้ใจค่ะ ไม่เล่นเกม สรุปนะคะ เอาความสามารถ เอาสมองประสบการณ์มาวัดกัน ตอบหมดแล้วนะคะ ใครมีปัญหามาคุยกันต่อหน้า ทำเอาแฟนคลับก็ถามกันอย่างต่อเนื่องว่า แม่ฟาดใคร